เร็วๆเป็นไง
มันก็เหมือนมะพร้าวที่เผาอะ
<laughs>
อันนี้เหมือนกว่า
เหรอ
แต่พอมันเย็นปุ๊บความเผามันหายไปอะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel ตัว
โบโยชิ Channel ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่
วันนี้เราเปิดกันสบายกันไปปะเนี่ยนอนเปิดเลยเหรอ
อีกหน่อยเราจะนั่งกินนอนกินแล้วไง
เป็นอัมพาต
วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับรีสอร์ทส่วนตัวณหัวหินแห่งหนึ่ง
ลาติกวิลล่า
ลติกวิลล่าครับใครสนใจอยากจะพักที่นี่ก็มาเช่าพี่ยิ้มอยู่ได้เลยนะฮะ
ใต้ลิงก์แล้วกัน เช่าพี่ยิ้มเป็นเจ้าของเยอะเหรอ
ใช่แล้ว พี่ยิ้มคิดแค่ห้องละ 3,000 เท่านั้นแหละพอละเขาถ้าไปเช่ากับเขาเขาก็คิดตั้ง
โอ้โห
2,500 นะเช่ากับพี่ยิ้มแค่ 3,000 เอง
ไม่ใช่ตัว
ฮะ
ราคา 2,500 นี่ไม่ใช่นะเฉพาะเรานะปกติมัน
ใช่ไง
3-4 พัน
4,000 ไงก็เนี่ยพี่ยิ้มเอา 3,000 ไง <laughs> ไปดูราคากันเอาเองแล้วกัน
อะไรของมันวะ ไปดูราคากันเอาเองนะคะทุกคน
แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับทะเลเราจะมีเมนูอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับทะเลมันก็เป็นไปไม่ได้
ทำอะไรอะ
<laughs> ทำมะพร้าวเผา
ว้าเอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวันนี้
มะพร้าวเผามันเกี่ยวอะไรกับทะเลตรงไหนเนี่ยมะพร้าวเผา
มะพร้าวอยู่ไหน
3,000 ก็มีปะ
ไอลำพังซื้อกินมันก็สนุกไง วันนี้คือเราจะขโมยไงขโมยมะพร้าวรีสอร์ทมาเผากินกันวันนี้
ลูกละ500นะ
เขาไม่ได้เขียนป้ายนี่ว่าห้ามเด็ดอ่ะ
เรามาอยู่แล้วอาจจะกินได้เนาะ
ใช่เรามาอยู่เราก็น่าจะกินได้แหละ
ไม่เผาได้ไหมอ่ะสอยลงมากินได้เลยได้ไหมอ่ะ
สอยลงมาเฮ้ยต้องเผาดิ
ทำไมอ่ะ
ต้องเผาถึงจะสนุก
เอายัง ได้แล้วเหรอเฮ้ย
เอากี่ลูก
ไวอะ
เอามะพร้าวไปเผา
ถ้าจะทำตัวมีพิรุธแอบ ไข่โคตรตุงอะ
เจ้าของมาเปล่า
ไม่มา
ชัวร์นะ
ไข่โคตรตุงอะแต่ว่า
เอากี่ลูก
เอา2 ลูก
2 ลูกเหรอ
หมุน อุ้ยไม้ฮะ นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไร
เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้ว
แอบ ต้องไม่ให้เขารู้ นั่นแหละโอ้โหไข่บวม
ไข่บวม
รู้ไหมว่าใครใหญ่ เจ้านี่นะใครใหญ่
เหมือนอุ้ยเหมือนคนเหมือนฝรั่งตูดใหญ่ <laughs> ล่วงแล้ว ให้เขาเห็นให้เขาเห็น มีคนอยู่อะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรพี่
พี่เขาไม่สนใจเราไป
ทำอะไรอะ เอามะพร้าวเอางี้ให้ผมฝาก2 ลูก
<laughs> พี่คิดตังค์มาเลยมันไปขโมยมะพร้าวพี่มา
และแล้ว EP นี้
ก็
รู้เห็นเป็นใจกับคนเฝ้าที่นี่ครับ เราร่วมโบยความผิดให้เขาไป
เพราะว่าพี่เขาจะเผาอยู่แล้ว นี่ก็คือพี่วิทย์ พี่วิทย์นั่นเองนะคะ คนดูแลของลาสติกวิลล่าที่นี่
พลาสติก เดี๋ยวจะเผาแดกตรงนี้แหละ
ใช่เผาแบบพี่วิทย์บอกว่าสดๆเลยต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงพี่
ใช่เมื่อกี้
2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
โหคลิปนี้ดูกันยาวๆนะครับทุกคน
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลยเราจะตั้งกล้องส่องไฟไว้อย่างเดียว2 ชั่วโมงเลย
ใช่แต่ว่าเขาไม่เคยกินสดๆแบบนี้เลยนะอยากจะลองชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวมาดูกันเลย ใช่จัดไป EP นี้
เผากันสดๆเลย
ตัดไม้หมดเลย
ตัดไม้หมดเลยเหรอเอาจริงเหรอ
ฮะ เอาหมดเลยเหรอ
นี่มันทลายเนี้ย
แล้วต้นคลิปผมไปขโมยทำไมอะ
นั่นน่ะดิ
ทำท่าทำทาง
เมื่อกี้ตัวขโมยไหม เอามาให้หมดเลย
เอาเหรอ
จะเผา
เอาเหรอเอาทลายกลาง
ทลายลูกเยอะๆป่ะ
ลูกเยอะๆ
เอามาหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
หมดเลย
โอ้โห เอาหมดทลายเลยเหรอ
เอาหมดทลายเลยอ่ะ
โอ้โหก็ต้องบันไดอะสิไปเดี๋ยวไปเอาบันไดก่อน
ให้พี่วิทย์ช่วยเลยตัวพี่วิทย์ฟันทลายโชะโชะเลย โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ขำๆหยอกๆนะคะที่จริงแล้วก็คือว่าพี่วิทย์เนี่ยเขาจะเอามะพร้าวเนี่ยต้นนี้คือมันดกมากเขาจะเอาไปเผาอยู่แล้วแล้วเขาก็ชวนพวกพี่โบกับพี่ยิ้มเนี่ยไปเผาก็คือรู้จักกันอยู่แล้วแล้วทีนี้ก็เลยว่าถ่ายคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าพี่โบกับพี่ยิ้มก็ไม่เคยกินมะพร้าวเผาสดๆเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามะพร้าวเผานะคะที่นี่จะอร่อยแค่ไหนนะคะเวลาเผาสดๆเนี่ยมันจะมีรสชาติเหมือนกับที่เราไปซื้อตลาดนัดหรือเปล่าเดี๋ยวรอพี่ยิ้มแป๊บหนึ่ง
โอ้
รับเร็วเร็ว
เฮ้ย Hi พี่เขียว I'm not ทิพ
ไอ้นวล
พี่วิทย์ทิพ พี่เขียวรู้กัน มาทีไรชิบหายทุกที
โอ้โหโอ้โห เป็นไงเอาไปเป็นทลายเลย โอ้โห
ทีนี้ก็ไปหาฟืนมาจุดไฟ
ใจเลย ฟืนหาฟืน
หาฟืน
วางเดี๋ยวค่อยมาวางไปหาฟืนก่อน
หาฟืนก่อนเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน เราเก็บอะไรเขาเรียกอะไรนะใบตาล เอาไปเผามะพร้าว
เชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะเนี่ยแล้วแบบมีเยอะมากด้วยนะเอาไปแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งเยอะ
อันตราย
ระวังพี่
โอ้โหจม ไป
หรือว่าตรงนี้ดีพี่วิทย์ตรงนั้นมันจะไหม้ไอ้เม็ดต้นมะขามปะ
ตรงนั้นมันร้อน
มันร้อน
แล้วแต่เจ้าของ
แล้วแต่ได้หมด ยังไงต่อคะ
เราย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามะขามเนี่ยเราจะเก็บมะขามอีกเราจะขโมยมะขามมาทำน้ำพริกวันนี้อีก
อ้าวอีกเหรอ
เราจะเอาให้หมด
เมื่อไหร่เราจะเลิกเป็นขโมยเนี่ย
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าการเผามะพร้าวนี่นะต้องมีเทคนิคในการเผา
ยังไงคะ
ไม่ใช่สักแต่ว่าเผาเผาเผามันกินไม่ได้นะลูกมะพร้าวระเบิดใส่ตาแหกตายเลย
เทคนิคอะไรคะ
เทคนิคก็คือใช่ไหมไม่รู้
ใช่
เทคนิคอะไรบ้างพี่วิทย์
มีไหม
ก็สักแต่ว่าเผาอย่างที่กูว่าแหละ
ไม่มีเหมือนกัน
<laughs> ก็ว่าพูดแป๊บดูดีมางั้นแหละจริงก็คือมั่วๆไปแหละแต่ว่าเราอยากได้กลิ่นหอมของมะพร้าวของน้ำมะพร้าวเผาเราก็เลยจัดไปเลยครับ1ทลายด้วยกัน
ที่มันไหม้ อ๋อวางเรียงแบบนี้เลยเหรอ2 ชั่วโมงเราจะได้กินน้ำมะพร้าวเผาอร่อยอร่อย โอ้โห ตัว
เร็วๆไปไหนมา
โอ้ โอ้โหไฟ
พี่วิทย์หลอกให้เราช่วยเผาขยะให้แหละ
ยาเผาไปแล้ว
โอ้
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันอีก2
ตัว
ชั่วโมงดูว่าเราจะได้กินมะพร้าวเผาที่อร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่าไปลุยครับทุกคนรออีก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงผ่านไปไหวเหมือนโกหก
โอ้ นี่นะคะก็คือมะพร้าวเผา
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเบื้องหลังนะครับทุกคนเราก็ได้สับมะพร้าวที่เขียวๆออกไปเอามะพร้าวที่เผาแล้วเอามาใส่นะครับเราก็แค่ตัดกล้องแล้วเราก็แค่เอามาใส่นะครับ จะบ้าหรือไงครับระวังขานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดีเลย
10ลูก
คนละ1 ลูก อันเนี้ยมันสุกก่อนหน้านี้แล้วไงเอาออกมาสักพักหนึ่งแล้วมันโดนไฟแรงแรงสุดมันก็เลยสุกเร็วแต่พวกเนี้ยยังไม่ได้เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปแช่น้ำทะเลเลยก็ได้
เฮ้ยถือยังไงอะ
เค็มสิครับ
เหรอแช่น้ำอะไรพี่
เปิดสายยางดู
น้ำก๊อกอ๋อเจอแล้วเจอแล้วไปเปิดสายยาง
นี่นะคะพี่ยิ้
วันขึ้นกุยเลย
มจะโชว์ฝีมือการปอก2ลูกนี้ให้ดูนะคะทุกคน
แบบไม่ต้องใช้มีดด้วย
แบบไม่ต้องใช้น้ำอะเอาดิ
ไม่ <laughs> ต้องใช้มีดดิ โอ้ยร้อน ร้อนจัดเลย
ต้องมีคนไอ้นี้ให้คนนึง
โอ้โห ร้อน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 
กูถือให้หน่อยกูถือให้หน่อย โอ้โหนี่นะคะอีกหลายลูกเลย
ไม่หลุดวะ
ไอ้เหี้ยเขาขายลวก40-50 ซื้อเขาแดกเหอะร้อนอ่ะพอเดี๋ยวเราชิมอันนี้ดีกว่าอันไหนวะที่จุกหลุดอ่ะอุ้ยฟังเสียงน้ำนะ
เออ
โอ้น้ำแรงดันด้วย โอ้โหสัตว์ ไม่ได้แค่อุ่น
เอาไปแช่เย็นไว้ก่อน
เอาไปยัดถังน้ำแข็งไหม
ใส่ถังน้ำแข็งไว้
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอานี้ยัดลงไปในถังก่อนแม่งร้อนจัดนี่
น้ำแข็งเขาก็ละลายหมดอะดิ
น้ำแข็งก็ต้องละลายสิน้ำแข็งไม่ละลายก็ไม่ใช่น้ำแข็งอะเจ ไว้อย่างงี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนมันเย็นว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปเดี๋ยวรอ5 โมงจ้ะตอนนี้ผ่านไป2 ชั่วโมงละกูไม่คิดเลยว่าทำมะพร้าวมันจะยากกว่าไข่เจียวไข่ดาวขนาดนี้ รอต่อไปยากเหมือนกันนะเนี่ยไปครับ
72 hours later.
ตอนนี้ก็ได้เวลา เย็นเจี๊ยบเลย
ว้าว
นี่คือมะพร้าวเผาที่เราเผาเองกับมือ ขี้เถ้ายังอยู่ที่ปากเผาอยู่เลยอันนี้ก็คือ
ชิมเลยชิมเลย อะไร ทำไมจะต้องล้วงมันยากขนาดนั้น
เตรียมหลอดมาเอง นะ ไอสัตว์ใครขโมยน้ำกูไปดูดวะ
เป็นไง
เหมือนยังไม่เข้าเนื้อ
เหมือนกินน้ำมะพร้าวปกติเหรอ
ยังไม่มีกลิ่นเผาเลยอ่ะ
จริงเหรอมาลองชิมดิ เหมือนอะไรปกติเลย อืมมีแล้ว
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยแต่ยังไม่เยอะ
นิดหน่อย นิดหน่อยแต่ว่ากลิ่นเผายังไม่ค่อยแรงอ่ะ
กินเผายังไม่แรงเท่าไหร่
ยังเหลืออีก 7-8 ลูกเดี๋ยวเราจะเผาให้กินไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราจะปอกให้กิน
แต่ก็ได้อยู่
ได้ไหม
มันอาจจะเป็นการเผาที่แบบว่า
ไม่ถูกสูตร
การ fresh ลมควัน
อะไร <laughs> สโมก
<laughs> เออ smoking and the beach
<laughs> อะไร
โอเค fine thank you เออ
<laughs> ช่วยคอมเมนต์หน่อยใครเป็นคนที่ขายมะพร้าวอยู่แถวดำเนินแถววัดไร่ขิง
เนาะ เขาเผาอ่ะอยากรู้อ่ะ
ขายมะพร้าวเผาคอมเมนต์มาให้เราฟังหน่อยว่าจะทำไงให้มะพร้าวมันมีกลิ่นไหม้หอมนะ
ใช่ เอออันนี้มันยังไม่ไหม้แบบเหมือนที่เรากินไปซื้ออ่ะ
ใช่ มันเหมือนกับแกะมาแล้วก็แช่เย็นกินอ่ะตอนเนี้ย
ยังไม่รู้สึกเลย
มันเหมือนไม่มีอะไรนะเด็ดมะพร้าวมาโยนกองไฟแต่รายละเอียดยิบย่อยของมันที่อยู่ใน2
เยอะมาก
ชั่วโมงนั้นจนกว่ามันจะเย็นแบบนี้โอ้ยากมากนี่ต้องบอกเลยว่าอีพวกที่อยู่ตรงนั้นยังไม่ได้แกะเลยนะ
ยังครับ
เฮ้ยมันอาจจะเย็นละเดี๋ยวขอแกะแล้วจิ้มสดดูดลูกนึงดีกว่าไป
ไปยังไม่หายร้อนอีกเหรอ
โอ้เราแกะสดๆเลยครับตรงนี้
แต่ไม่มีรอดอะดิ
มี
ไหน
อยู่ที่เอวเนี่ย
เอามาเยอะแท้ละขโมยเข้ามาอีกแล้วใช่ไหม เรานี่มันขโมยเป็นอาชีพไม่ต้องแกะหมดตัวเอาแค่เห็นตามันแล้วเจาะเลยเขาจะได้รู้ว่ามะพร้าวเผา
แล้ว
ลุ้นทุกคน
นี่มะพร้าวเผาของแท้ ตาจะเที่ยวนี้
เออ
และนี่ก็คือมะพร้าวเผาในป่าใหญ่นะครับ ชิม
โอ้ยสัตว์ร้อนจีอยู่เลย เหมือนแดกกาแฟร้อนเลยสัตว์ร้อนมากกินขึ้นหน้าขึ้นตาหมดแล้วเนี่ย
โอ้ขนาดนั้นเลย
โอ้ยถ้าไม่เชื่อใช่ไหมลองดู
แล้วลูกนี้เป็นไรอ่ะ
เออ
ไม่อยากเปื้อนถือให้หน่อย
<laughs> เร็วๆเป็นไง
มันก็เหมือนมะพร้าวที่เผาอ่ะ
<laughs>
อันนี้เหมือนกว่า
เหรอ
แต่พอมันเย็นปุ๊บความเผามันหายไปอ่ะ
โอเค I'm coconut burn
โอเค
I'm coconut burn yeah you know ไปปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ดูสภาพแล้ว ซื้อแดกนะครับ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญคือ
มะพร้าวเผา
โอ้โหแสบหู เรามาลาสติกวิลล่านะคะหรือถ้าสมมติว่า
ถูกต้องเป็นครั้งที่400 ตาเหยียบตีน
เยอะ หรือว่าถ้าขึ้นในปักหมุดอ่ะมันจะเป็นอะไรนะบ้านริมหาดบังกะโล
หรอ
มันขึ้นอย่างนั้นใช่บ้านริมหาดบังกะโลก็ลอง search มาแล้วกันปากน้ำปาน
หรอ หรอ แสดงว่า คนเขาอาจจะ เช็คอินไว้
เออนั่นแหละก็มาจองมาพักกันได้ที่นี่โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe นะคะอย่าลืมโปรโมชั่น Cleo Fiber แล้วก็น้ำพริกนะคะเข้าไปช็อปกันได้เลยส่งฟรี2กล่อง2กระปุกเป็นต้นไปเฮ้ยวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะตัว
สวัสดีครับ <laughs>